ล่าสุดสาวเขมรออกมาทำคลิปเพื่อประจานประเทศตัวเองแล้วครับ นี่แหละครับ ประเทศที่บอกว่าคุณค่าของเงินเนี่ยสูงนะครับ สาวคนนี้ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ บอกว่าเติมน้ำมันประมาณ 3,000 เรียวนะ 3,000 เรียว ตกเป็นเงินบาทก็ประมาณ 25 กว่าบาทนะ บอกได้เลยนะว่าช็อกไปกว่านั้น สาวเขมรจกตังออกมาจ่ายค่าน้ำมัน เด็กปั๊มบอกออกมาเลยว่าไม่รับเงินเรียวนะครับ อยู่ที่ประเทศเขมรนะ ประเทศเขมรที่ว่าใช้เงินเรียว แต่เด็กปั๊มบอกไม่รับเงินเรียวนะ 100 เรียวใช้อะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็สาวคนนี้ก็ได้ออกมาอัดคลิปฉีกเงินเรียว เงินเขมรนะ บอกว่าถ้าใช้ไม่ได้จะเอาออกมาทำไม ผลิตออกมาทำไม ในเมื่อ 100 เรียวไม่มีคุณค่านะ แต่ทำไมเงินบาทที่ประเทศไทยมาใช้ที่เขมรได้ เขาบอก เดี๋ยวผมจะพาไปชมคลิปด้วยกันนะครับ ว่าเขาพูดอย่างไรนะครับ ไปชมคลิปด้วยกันเลยครับ
ខ្ញុំកំពុងតែឆ្ងល់ដែរ ហេតុអីបានលុយខ្មែរយើងគេ
เขมรช็อกหนัก คนรุ่นใหม่แห่เลิกใช้เงินเรียว ฉีกทิ้ง พร้อมไม่รับอีก กลายเป็นเศษกระดาษไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเรื่องนี้เองนะครับ ก็กำลังกลายเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลของเขมรในช่วง 3 วันที่ผ่านมาเลย หลังจากทางเขมรกำลังแห่แชร์คลิปที่ได้มีสาวเขมรคนหนึ่ง ได้มีการแวะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง แล้วเธอก็สั่งให้เด็กปั๊มเติมน้ำมันให้เธอลิตรหนึ่ง ซึ่ง 1 ลิตรก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 เรียวนะครับ และถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะประมาณ 25 บาท ซึ่งเด็กปั๊มก็ตกลง แต่ทว่าช่วงที่จะจ่ายตังค์ เธอนั้นได้นำเอาเงินเรียวเขมรที่เธอเก็บสะสมไว้เป็นแบงค์ 100 เรียว 30 ใบ เอามาจ่ายนะครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือเด็กปั๊มคนนี้กลับปฏิเสธเงินก้อนนี้ พร้อมบอกว่าตอนนี้ไม่รับเงินเรียวอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เขาไม่รับเงินเรียวชำระกันแล้ว เนื่องจากถึงจะรับก็ใช้อะไรไม่ได้อยู่ดี จนทำเอาสาวเขมรถึงกับงง และรีบออกมาอัดคลิปแฉเรื่องนี้บนโลกโซเชียลทันที พร้อมถามว่าในตอนนี้สรุปแล้วเงิน 100 เรียว เขาเลิกใช้กันแล้วจริงๆหรอ และเพราะอะไรถึงเลิกใช้ เพราะเงินเรียวก็คือเงินของเขมร แถมพาดพิงถึงเงินบาทว่าทำไมเขมรเงินบาทถึงยังใช้ได้ แต่เงินเขมรกลับใช้ไม่ได้ โดยหากเราคิดเงินจากเรียวเป็นเงินบาทไทยนะครับ ก็จะตกที่ประมาณ 84 สตางค์เท่านั้นเอง ถือว่าน้อยมากๆ ซื้ออะไรไม่ได้เลยจริงๆ ไม่แปลกใจที่คนเขมรเลิกใช้ แถมมาล่าสุดนะครับ ก็กำลังมีกระแสฮิตในเขมร หลังมีวัยรุ่นเขมรออกมาทำคลิปฉีกเงินเรียวเป็นว่าเล่นเพราะไร้ค่า กลายเป็นเศษกระดาษแล้วนั่นเอง โดยอย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ก็มีชาวเขมรจำนวนมากแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเต็ม ซึ่งเราก็มาลองอ่านคอมเมนต์เขาดูนะครับ ว่าเขมรจะคิดไงกับเรื่องนี้ อย่างเม้นต์แรกบอกว่า สภาพตอนนี้ 100 เรียวถูกทิ้งตกเต็มถนน ไม่มีใครเก็บเงินเรียว ยิ่งผลิตเข้าตลาด เงินเรียวยิ่งถูกลง กว่า 100 เรียวจะตกพื้นก็ไม่มีใครเก็บมันขึ้นมา บางคนเกือบจะเดินเตะบนถนน ถ้าถามตามท้องถนนจะรู้ว่าประชาชนเขมรแต่ละคนคิดกับเงิน 100 เรียวนี้อย่างไร คนถัดมาเม้นว่า เงินใน
นี่แหละครับ เงินเรียว เงินเขมรนะ สุดท้าย 100 เรียวใช้อะไรไม่ได้นะครับ อยู่บนถนนเนี่ยเต็มเลยนะครับ แล้วก็สาวเขมรคนนี้ก็ออกมาฉีกนะ ประจานเงินประเทศตัวเองนะ เขาทำถูกแล้วนะครับ ที่ว่าประจานเงินประเทศตัวเอง ทำไมเขาถึงประจาน บอกว่า <coughs> มันใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ไม่ได้ที่เงิน 100 เรียวที่จะสามารถใช้อยู่ในประเทศเขมรได้นะ เขาไม่ทนเลยครับ เขาออกมาอัดคลิป แล้วก็ฉีกเงิน 100 เรียวนะครับ ที่มันใช้การอะไรไม่ได้ ใช้อะไรไม่ได้ เอาไปซื้ออะไรก็ไม่ได้นะ จนทุกวันนี้ เงินเหมือนเศษกระดาษนะครับ ที่ปนเปื้อนอยู่ตามถนนนะ คนเดินผ่านเขายังไม่เก็บนะ คนเดินผ่านเขายังไม่เก็บเลย 100 เรียว เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ใช้ไม่ได้ จะไปซื้ออะไรกินก็ซื้อไม่ได้นะ สุดท้ายเห็นเงิน เห็นคุณค่าของเงินประเทศไทยนี่ ทำไมอยู่ประเทศอื่น เงินไทยยังใช้ได้นะ อยู่ประเทศเขมรยังใช้ได้ แต่ทำไมเงิน 100 เรียวใช้ไม่ได้ นี่แหละครับ ที่สาวคนนี้ไม่อดไม่ทนนะครับ เงินประเทศตัวเองยังใช้ที่ประเทศตัวเองไม่ได้นะ ก็เลยได้อัดคลิปฉีกเงินแล้วก็ทำร้ายเงินนะครับ เป็นไงล่ะครับ ขนาดคนเขมรแท้ๆ คนเขมรด้วยกันนะ เขายังออกมาพูด ออกมาว่า มาพูดมาว่าเลยนะครับ ว่าทำไมเงินตระกูลเงินของคนเขมรเนี่ยใช้ในประเทศตัวเองไม่ได้เนี่ยนะ ผมก็ยังแปลกอยู่ แล้วเงินประเทศไทยยังใช้ได้ ยังมีคุณค่าอยู่ประเทศเขมร นี่แหละครับ 100 เรียวซื้ออะไรไม่ได้ หลายร้อยเรียวก็ยังซื้ออะไรไม่ได้นะ สุดท้ายไปเห็นเงินบาท เงินบาท เงินดอลลาร์นะ นี่ครับ โอ้โห เนี่ยครับ 100 เรียวไม่มีคุณค่าอะไร เห็นแต่ทำคอนเทนต์ออกมาฉีกธนบัตรไทย ทำร้าย เอาไปทำนู่นทำนี่นะ เอาธนบัตรไทยนี้ไปทำนู่นทำนี่ สุดท้ายมาเป็นไง คนเขมรทำธนบัตร ทำเงินประเทศเขมรเองนะ เอามาฉีก เอามาอัดคลิปประจานเงินประเทศตัวเองว่าใช้ไม่ได้ 100 เรียวใช้อะไรไม่ได้นะ เติมน้ำมันก็ไม่ได้ ซื้อขนมก็ยังไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเลิกใช้นะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่าประเทศเขมรจะแบนเงินตัวเองด้วย แบนเงินประเทศตัวเองนะ ด้อยค่าเงินประเทศตัวเอง โอ้โห เป็นไงล่ะครับ สุดยอดไหมครับ สุดท้ายก็อับอายขายขี้หน้า ซื้ออะไรไม่ได้ ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งยังซื้อไม่ได้เลย ขนมลูกอมอยู่ประเทศไทยยังซื้อไม่ได้ อยู่ประเทศเขาก็ยังซื้อไม่ได้นะ 100 เรียวนะ ไม่มีคุณค่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ตาย แบบนี้ถือว่าเงิน 100 เรียวนี่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยนะ อยู่ประเทศเขมรนะครับ อับอาย ประจานตระกูลเงินตัวเองนะ ประเทศตัวเอง เอาละครับ ทีเนี้ยใครจะอดทนได้นะ แม้แต่เงินประเทศตัวเองใช้อยู่ประเทศตัวเองยังไม่ได้ ยิ่งออกไปประเทศอื่น ยิ่งใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้เลย ไปประเทศอื่นใช้ไม่ได้ ใช้ได้เฉพาะประเทศเขมรอย่างเดียวนะครับ เงินเขมรนะ ไม่ใช่ว่าจะไปใช้ที่อื่นได้นะ แต่เงินประเทศอื่นใช้ได้หมดนะ ใช้ได้ทุกประเทศนะครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากพี่ๆ น้าๆ ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม บอกว่าคลิปก็ไปเห็นคลิปนี้มาก็ โอ้โห ว่ะ ประเทศเขมรเนี่ยกำลังแย่นะ ขนาดเงิน 100 เรียวยังใช้อะไรไม่ได้นะครับ คลิปนี้ก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากพี่ๆ น้าๆ ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม